ขอโทษครับขอโทษครับ
เล่นเด้อไม่เล่นเด้อ
กดไม่ได้รู้ไม่ได้โดน
โอ้จอสายอะพี่
เป็ดอยู่ไหน
ไม่กดกันนะไม่กดกัน
ไปชุบเขาแล้วไปเจอหน้าสภาไปไปหน้าไปหน้าทีซี ไปเจอหน้าทีซีชุบเขา
อยู่เลย
ว่าจังได
ได้ข่าวว่ามี ไอของผมลุมลุมไปปิดลุงห้าคนเลยเหรอ
เออใช่ไงก็ตรงนั้นอ่ะมันมันมันไอไฟนั้นกูว่ามันพังพังตรงนั้นด้วยเว้ยเพราะว่ามันมันมันโดนกูปวดไง มันไม่เกี่ยวที่กูหรอกตรงนั้นน่ะแต่ว่าคนตรงนั้นมันรู้สึกว่ามันลงหลังคาไปหมดอ่ะ จริงๆมันน่าจะครบหลังคาไว้แต่ว่าเขาลงลงไป
มันลงกันเยอะๆ
เออเขาลงมาเยอะธรรมดาไอ้เหี้ยมัน รู้ตัวเองอยู่แล้วว่าเก่งไม่ต้องชมหรอกเอาจริงอ่ะ
ลุงเก่งจริงลุงเก่งจริง
ก็ตรงนั้นกูทำพังหมดเลยอ่ะ
ของจริงของจริงของของแท้อ่ะ
เฮ้ยมึงวางตำแหน่งนี้อ่ะไอ้ซอปืนปืนอินดี้อ่ะมึงวางยัก
ปืนอินดี้นี่คืออะไรครับ
ปืนอินดี้แบบไม่ฟังใครอ่ะแบบเล่นตามใจตัวเองอ่ะ
อ้าวแล้วแล้วมันจะคุยกันยังไงพี่ไม่ไม่ฟังใครอ่ะ
ก็ฟังตัวเองไงว่าตัวเองจะเล่นแบบไหนไงก็กูเล่นตำแหน่งนี้อยู่นะ
ปืนอินดี้นะ
เออปืนอินดี้
โอเคโอเคโอเค
ก็คือเล่นแบบตามใจตัวเองอ่ะว่าตัวเองไปตรงไหนแบบไม่ฟังใครอ่ะคอยสั่งเพื่อนอย่างเดียวอ่ะ
ลุงลุงอะไรนะครับกรวิทย์
กรวิทย์เลดี้เกอร์
โอเคโอเคครับลุงกรวิทย์ผมทศพล
โอเครับทราบ
โอเคครับลุง
ทักมาใช่ปะ
ขอบคุณครับเดี๋ยวเล่นอุโมงค์ขนาดนะครับลุง
ได้มาจัดมา
ครับผม
หาเลยอุโมงค์ค่ายทหารโอเค เฮ้ยเขาเล่นค่ายทหารไอ้เซิร์ฟไอ้เซิร์ฟเขาเล่นค่ายทหาร
ตอนนี้ได้ไหม
ไม่ต้องลงอ่ะ
ไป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 
โอเค
ยากเลยเฮียค่ายทหารนะ
ป้าพี่ป้าป้า
กูรอลั่น
เฮ้ยอุโมงค์ค่ายทหารนะเซิร์ฟอุโมงค์นะอุโมงค์นะอุโมงค์นะ
โอเคโอเคโอเค
เขาวอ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 
อุโมงค์ค่ายทหาร
อย่าตีกันเล่นนี่พอแล้วอย่าตีกันเล่นนี่
เขาวอเขาวอเขาวอ
เอา อย่าตีกันเล่นนี่
แล้วก็ไปด้วย คือคือจริงๆอ่ะ ถ้าอยากได้ตำแหน่งจริงๆนะ ต้องถามโอเวอร์ถ้าพูดจริงๆตรงๆอ่ะเนาะ เฮียไอ้ไม่ใช่อาอาต้องถามอา ผมอยากถามผมอยากเมื่อวานนี้ผมไปส่องดูเฮียหาหาเขาวางแผนก็ไม่เจอว่ะไอ้เฮีย อยากได้แผน อา อา มากอ่ะ search ก็ไม่เจอเว้ย เนี่ยน่าเขาเล่นกันยังไงเขาเอาปืนไปข้างหน้ากี่คนเขาเอาปืนหลังกี่คนปืนใน fight กี่คน นู่นนี่นั่นกี่คน อยากจะถามเขาอยู่เหมือนกันว่าเขาแบบ เล่นแบบไหน แต่จริงๆผมมองว่าเขาแม่งไม่ต้องไม่ได้ไม่น่าจะไม่ได้จัดแผนกันแล้วอ่ะเขาน่าจะมีตำแหน่งแบบลงตัวอยู่แล้วอ่ะไม่ต้องพูดว่าเป็นแบบไหนเขาน่าจะเล่นกันแบบ ไปกันแล้วอ่ะ แต่สี่สามสองหนึ่งมันก็ ไม่ค่อยชอบอ่ะสี่สามสองหนึ่งอ่ะ ผมชอบสี่สามสาม เออเนี่ยได้ตำแหน่งแล้วเนี่ย เนี่ยผมได้ตำแหน่งแล้วเนี่ยครับ
ลุงครับ
ว่าจังได
ลุงลุงจะมาเส้นไหนอะลุง
อ่าน่าจะมาจากเส้นเส้นเส้นหน้าไม่ได้ด้านหลัง
อ้าวเส้นเส้นหน้านี่คือยังไงครับ
สะพานค่ายทหารน่ะ
โอ้เหรอ
อุโมงค์อ่ะหน้าอุโมงค์เลยอ่ะ
อ๋อโอเคเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมไปไปรอฝั่งโน้น
โอเคโอเค
ครับลุง
นี่ครับ แผนเออมันต้องแบบนี้นะไอ้เหี้ยเออเนี่ยมันต้องทำแบบนี้เว้ยเนี่ยเฟี้ยวเลย เนี่ยแผนพวกผมทำกันเนี่ย
เขาบอกอุโมงค์ค่ายทหาร
อันนี้เขาทำผมไม่ได้ทำ อุโมงค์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 ค่ายทหารเขาอยู่ด้านด้านหลังเราเราอยู่ด้านหน้า
ตรงบ้านเจเจอะพี่
ยอดฮิตเลยนะอุโมงค์ค่ายทหารเนี่ย เฮ้ยมึงต้องพยายามทะลุมาด้วยนะเว้ยบางทีแม่งยากอยู่นะ ต้องเน้นทะลุนะเว้ยมึงต้องบอกเลยนะว่าบ้านเราแตกแล้วมึงก็ถอนได้เลยถ้าบ้านถ้ารู้ว่าบ้านเราแตกอ่ะ
ฝั่งไหนครับพี่
เราฝั่งหน้าเราฝั่งหน้าตรงไปเลยเราฝั่งหน้าอุโมงค์เราฝั่งหน้าอุโมงค์ ตีอยู่บ้าเต๋ อย่าให้พลาดกองหน้าเอ็มปัปปู
แผนหน่อย
มันจะเป็นอะไร
รอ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 เขาอยู่นี่เรารอหน้าอุโมงค์เรารอหน้าอุโมงค์
ผมเจอไปไหนก็เจอแต่เขาเนี่ย
เขาอยู่สามแยกเนี่ย
เนี่ยหน้าอุโมงค์เนี่ย
ได้ไหมครับลุง
ฝั่งไหนครับ
เมื่อกี้
ฝั่งไหน
อุบัติเหตุกำลังไป
ฝั่งบ้าน เจ เค แล้วกันง่ายๆ
เจ เค ใหม่อะเลยอะ
บ้าน รถรถห้าหก
ฝั่งปั๊มฝั่งปั๊มเราฝั่งปั๊ม
ก็ฝั่งหน้าเนี่ยหน้าอุโมงค์เนี่ยหน้าอุโมงค์ก็คือหน้านี้ไม่ใช่หรอเนี่ย
มันเรียกได้ทั้งสองหน้า
เฮ้ยมึงไปไหนมึงตรงไปไหนกลับมา
ปั๊มฝั่งปั๊มเราฝั่งปั๊ม
เราฝั่งปั๊ม
พี่ข้างหลังนี้ห้าหก
อ๋อคือเราฝั่งปั๊ม
เราอยู่ตรงสะพานอ่ะฝั่งสะพานอ่ะ
ห้องน้ำโมอ่ะเขาห้าหกในใจปื๊ด
พี่
เด้งไหม
นโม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 
มากมาก
นโมนี่โก้จริง
เด้งไหมครัวเราจะเด้งไหมไฟนี้
กลางอุโมงค์เหรอ
ยิงลั่นไหมเนี่ย
เล่นน่าจะเล่นในอุโมงค์อ่ะมึงขยับเข้ามาดิทำไมเพื่อนหายไปไหนหมดวะ
เขามาสเกลตรงปั๊มคันหนึ่งอ่ะสีแดงอ่ะ
พี่ลั่นไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เขากำลังกลับแบบ
ปากอุโมงค์เออปากอุโมงค์
ปากอุโมงค์ปากอุโมงค์ปากอุโมงค์
จิ้มอ่ะ
ไปเจ๊ก่อนก็ได้ไม่ต้องไม่ต้องอะไรก็ได้ตรงแท็กสะพาน
ใจเย็นแพ้
อ๋อ อี เอ็ม พี หลังกว้างๆนะเผื่อเขาเอามามันจะได้เข้ามาชมไม่ได้
อยากลั่นไง
เออกูน่าจะกว้างสุดสุดขอบเลยอะ
เล่นเราเล่นในไฟเลยใช่ไหมพี่ตี
จากหน้าอุโมงค์ได้แล้วลุง
เออไปเล่นในไฟเลยไป
เฮ้ยมึงเล่นเหมือนเดิมดิตี
ไปยังไงดูทำเลดิมาลองเล่น
ไปได้
ไม่ได้
ไปได้
หลังเขาแน่นหลังเขาเยอะเกิน
เราตลบหลังไหมพี่เราตลบหลังไหม
ไม่
เราเรียนแค่สามคน
จริงอ่ะพยายามดันไปฝั่งอุโมงค์ฝั่งเขาแล้วพี่ตีก็ไปเล่นปลายอุโมงค์ฝั่งนู้นก็ได้นะมันเล่นแบบไกลๆก็ได้
เดี๋ยวกลับไปนี่แล้วมันเนี่ย
แค่ตัวเดียวตัวเดียวก็พอ
ที่โดนอ่ะ
ถ้าถ้าพี่ตีรู้ว่ายิงได้พี่ตีก็เรียกเพื่อนก็ได้
รอบรอบนี้พี่ต้องฉกศพไวๆนะครับพี่
ชนเขาเขาเข้าอุโมงค์ไปแล้วนะเขาเข้าอุโมงค์นะเขา
มามาเราเข้าโมงเราเข้า
เขาอยู่หลังบ้านเราคนนึงเนี่ย
มาเร็วทำไมเราน้อยจังวะเฮ้ยโหล
เฮ้ยเยอะอยู่นะ
มาไม่ได้มีใครไม่มา
มันวางมันวางมันวางข้างบนเนี่ยมันวางข้างบนนะทุกคน
มีคนมาช้าเนี่ย
ทุกคนจะไม่เห็นนะทุกคนมันวางไว้บน
วางข้างบนนะเห็น
จะวาง อี เอ็ม พี ด้านบนนะพี่ดูในแมปนะดูในแมปนะ
เราวางไปแป๊บเดียวก็
ของเราวางปิดปิดหลังด้วยนะวางปิดหลังด้วย
เล่นแล้วเล่นแล้ว
หายาวหายาว
วางปิดเป่าอุโมงค์เลยแล้ว
มันวางอยู่นะ
ยาว
สองลูกอ่ะปิดไปสองลูกอ่ะ
เอาเรารีบเอาโมงไม้หมดแล้วเราวางเราวางปิดเป่าอุโมงค์เลย
เอาก่อนปะ
โอ้โหวางเลยวางเลยถอยไปถอยไปถอยไปกูจะวาง
จะวางปิด
ถอยมาถอยมาถอยมา
ถ่ายมาถ่ายมาปิดเลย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 
ยิงกดให้พี่ชิโร่
โซนเราเล่นโซนเรา
วงในอ่ะอยู่วงในอ่ะยิงกดให้เขาหน่อยดิ
เล่นโซนเราเล่นโซนเราเล่นโซนเราดันขึ้นหน่อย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 
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ดันขึ้นหน่อย
เออ
ดันขึ้นหน่อยนะเพื่อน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 นะ
เพื่อนด้วยนะ
ตกกันด้วยตกกันด้วย
ตีต้องนิ่งตีต้อง
ตกกันหน่อยตกกันหน่อยตกกันหน่อย
ดึงศพเพื่อนดึงศพเพื่อนแป๊บดึงศพเพื่อนชุบแล้วชุบแล้วชุบไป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 แล้ว
เปิดรถดิเปิดรถดิเปิดรถดิรถใครวะเนี่ย
ดึงศพแป๊บดึงศพดึงศพ
ไปดึงศพหน่อยไปดึงศพหน่อย
แป๊บดึงศพแป๊บดึงศพข้างหลัง
เอาเพื่อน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 ก่อนเอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อน
เฮ้ยเขาเพื่อนไปเขาเพื่อนไปเราต้องทันไปด้วยมันเป็นทางเดียวเว้ยมันเป็นทางตรงมึงต้องทันไปเพื่อน
มามามาดันดันดันมาฝั่งขวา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 เพื่อนโดนกัก
สัตว์ไม่มีเสียงไหลคุยมีเสียงไหลแอนที่อะไรสัตว์อยากได้กูหลอยกูหลอยคุย
แฟมิลี่เพื่อนอีกแฟมิลี่เพื่อนเยอะ
อยากได้หน่อยสัตว์ไอ้เก่งไก่อะไรมึงไอ้เหี้ยอะไรมึง
เฮ้ยดันหน่อยดันหน่อย
ไอ้ควายเหี้ยเป็ด
ค่อยเล่นกันค่อยเล่นกันค่อย
หลังบ้านเราเยอะเกินหลังบ้านเราเยอะเกิน
ไปดัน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 ไปเพื่อนโดนกักดันไป
สบอกไปสบอกไปสบอกไป
เพื่อนมาเพื่อนเพื่อนเพื่อน
หลังบ้านต้องการปืนหลังบ้านนะต้องการปืนหลังบ้าน
ดันขึ้นไปเยอะเกินตรงนี้เยอะเกินแย่งศพมามึงแย่งศพมา
หลังบ้านอย่างมาก
เกิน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 
มึงดึงศพแย่งมาดิดึงศพแย่งมา
ปืนดันไม่ได้คนนึงหลังบ้านเราอ่ะดันไม่ได้นะเว้ยพี่
ปล่อยเลยปล่อยเลยใครไม่ใช่หลังบ้านปล่อยเลย
เฮ้ยทำไมอุ้มลุงได้อะ
พี่พี่ทะลุมาเลยป่ะทุกคนหลังบ้านอ่ะเพื่อนเราโดนกักอยู่
ลุงตัวบั๊กหรือเปล่าลุงตัวบั๊กหรือเปล่าร
อแป๊บนึงรอแป๊บนึงใจเย็นๆเคลียร์
ใช่ป่ะเนี่ยผมอุ้มผมอุ้มลุงได้อะ
เออกูงงอ่ะ
ลุงเป็นซอมบี้ลุงเป็นซอมบี้
ต้องออกปะ
ได้เลยก็ได้
ไม้มารอหลังบ้านนะครับทะลุมาแล้วนะเขา
ได้
ศพไปต่อศพไปต่อ เมื่อศพไปต่อ ด้านหลังเมื่อศพไปต่อหน่อย
ไอ้ไอ้ได้เงินไปได้เงินไป
เลยดันไปดันไป ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่นปืนคุมให้กลับไป
ปิดตัวชุบกลางไฟหน่อย
เราแพ้อุโบกวะเนี่ย น่าเราน่าจะแพ้
เขาดัง
เฮ้ยหลังหลัง
พี่บอสพี่บอส
ปืนปืนมาหน่อยปืนปืนไม้ปืน
สวยสวยสวย
พี่บอสพี่บอสโฟกัสหลังไฟหน่อยพี่ หันหลังกลับมา
สวย
ขอปืนหน่อยขอปืนข้างหลังบ้านหน่อย ปืนหลังบ้านไม่มีแล้ว หลังบ้านแตก บ้านแตก
อีกตัวอีกตัวเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวยิงเพื่อนอีกตัวเลี้ยวสวย มึงยิงไม้ด้วยมึงยิงไม้มึงยิงตัวอื่นด้วยเลี้ยวยิงตัวอื่นด้วย
ไปเดินไปเดินไปเพื่อนเดินไปเดินไป
เปลี่ยนบ้านเราต้องกลับไป
เดินมาเดินมาเพื่อนเดินมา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 เลย ปืนยิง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 เขาล้มใหญ่เขาย้ายตบใหญ่เขาย้ายตบยิงยิงชุบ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 
เอามีดกดปืนเอามีด
กดดันปืนกดดันปืนกดดันปืนแทงปืนแทงปืนแทงปืนกูตายกูตายกูตาย
ชุบเลยชุบเลย เคลียร์เคลียร์เคลียร์ด้านหลังแล้วบุกไปเคลียร์ด้านหลังเคลียร์ด้านหลังไปดันไปดันไปเอาไม้มาไม้เล่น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 
บ้านเราอันนี้บ้านเราอันนี้บ้านเราอันนี้บ้านเรา
ยิงมีดตัวยิงมีด ยิงมีดหน่อยยิงมีดยิงมีดไว้ยิงมีด
ไว้ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้
ดันขึ้นไปเลยเราไหวแล้วมึงดันก็ไปมึงดันก็ไปเคลียร์หมดเลย
ปิดให้ได้ดิปิดให้ได้ดิ
ไล่ตีดิมึงไล่ตีดิมึงไล่ไล่แทงด้วยแทงด้วยแทงไปเออบูทไปบูทไป
กลางไฟ
ตายตายตาย
เหี้ยกระจอกไอ้คุย
ตายตายผมกินข้าวอยู่พี่ผมกินข้าวอยู่ข้าวใกล้หมดแล้วผมไหวอยู่กลางไฟ
เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนไอออนตายด้วยตรงนี้หัวท้องอ่ะมันยังไม่ตายนะ
พี่ตาพี่ตาไม่มีใครชุบอ่ะ
ไปตบไปตบไปตบเดี๋ยวเอาครับ ทำเลยทำเลยพี่ดุ เฮ้ยชิวแล้วกันเอาเอากลับมาให้
อ้าว
เพื่อนหมดแล้วเพื่อน หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ไม่ได้เล่นเลย
ไอ้ตายไอ้คุยตอนอะไรเหี้ย
เอาเอาศพมาบ้านเราเอาศพเอาศพจากบ้านเขามาบ้านเราอย่าอย่าศพมาอย่าศพมาอย่าอย่าศพมาฝั่งบ้านเรา
ออนออนไปเอาศพมาศพหนึ่ง
ไปไปขนมาไปขนมาขนศพมาไปขนศพมา
ก็ไปหยิบมาดิกูหยิบมาแล้วศพนึง
มามาช่วยกันขนช่วยกันขน
กูจะขึ้นไปเอารถข้างบนเอา
มีศพอ่ะมาหยิบเพื่อนเลย
มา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 คนพอคนพอ
เฮียออนโคตรโหด
เพื่อนใครหายไหม
ไอ้เฮียออนโคตรโหดกับปืนอ่ะโคตรเก่งอ่ะไอ้เฮียตะกี้ใครวะปืนอย่างเก่งเลยอ่ะไอ้เหี้ยยิงหมดเลยสี่ตัวเป็นกูเนี่ยกูยิงได้แค่ตัวเดียว เฮ้ยพอแล้ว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 
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
มึงเก็บเสียงไว้พรุ่งนี้ไอ้เหี้ยพอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
กินน้ำก่อนเลย
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเพื่อนพอแล้วเพื่อน มันด่าน้องผมเพื่อนมันด่าน้องผมเพื่อน
เสียงมึงไปแล้วไอ้เหี้ยเสียงมึงอะ
ไม่มีลงยังอยู่ครับยังอยู่
ไปพอแล้วพอแล้วไป
โมหน่อยคุณโมหน่อยคุณ
อันนี้โมมึงนอนไอ้สัตว์มึงนอนมึงนอน
มามาต้องมา
กูเลิกกูเลิกไปเป็นสิบนะ
ขออนุญาตกินสเต็กชิว
เลิกไปเป็นสิบนะ แล้วก็นอนอีก
ไปไปชุบเขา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 
ขอด้วย
ขอโทษเขาด้วยขอโทษเขาด้วย
แล้วครับ
ขอโทษครับ
ขอโทษครับพอดีอารมณ์มัน
ขอโทษครับขอโทษครับ
ไม่เล่นเด้อไม่เล่นเด้อ
ไม่ได้ลง
ไม่ได้โดน
โอ้จอสายอะพี่
เป็ดอยู่ไหน
ไม่กดกันนะไม่กดกัน
ไปชุบเขาแล้วไปเจอหน้าสภาไปไปหน้าไปหน้าทีซี ไปเจอหน้าทีซีชุบเขา
อยู่เลย
พอแล้ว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 เอ้ยพอแล้วพอแล้วกูชุบเขาแล้ว
ไปขอโทษเขา
ไปชุบเขา
เขาอ่ะไปไปขอโทษเขา
เมโยอยู่ไหนวะ